เปิดหน้าต่างไม่ได้นะคะ เปิดแฟลชให้บลิ้งก็ยังดีค่ะ นี่แหละค่ะคือความน่ารักของน้องลิซ่านะคะ เห็นมีคนเอาคลิปมาลง ตอนที่เธอค่ะออกเดินทางจากสนามศุภชลาศัยตอนกลับบ้านไปนั่นแหละค่ะ น้องลิซ่าเธอน่ารักมากๆเลยนะคะ เธอค่ะนั่งอยู่ในรถนะ แต่ก็ไม่วายค่ะ เปิดแฟลชเอาไว้นะคะ เพื่อให้บลิ้งชาวไทยค่ะ ที่ยืนรอส่งเธอเนี่ยได้มองเห็นหน้าเธอชัดๆอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ น้องลิซ่านี่น่ารักขนาดนี้นะ จะไม่ให้รักให้หลงเธอได้ยังไงนะคะ แอดก็เอาโมเมนต์น่ารักน่ารักของเธอมาฝากนะคะ ส่วนเมื่อคืนนี้ค่ะพี่จีซูก็มีการมาทักทายบลิ้งด้วยเหมือนกัน เธอค่ะมีการมาปล่อย vlog นะตอนที่เธอเล่นอยู่ที่สเปน ถึงแม้ว่าคราวนี้น้องลิซ่าจะไม่ได้ไปด้วยนะคะ แต่เธอค่ะพอเห็นของปุ๊บนะ ก็บอกเลยนะคะว่าอยากจะได้ไปฝากน้องลิซ่าด้วยค่ะ ดูความน่ารักของเธอสิคะ ไปไหนเนี่ยก็ไม่คิดที่จะลืมน้องกันเลยทีเดียว ส่วนใน vlog นะคะก็ตลกดีค่ะ ตอนที่เธอถ่ายรูปนะคู่กันกับกวางเรนเดียร์เสร็จแล้วเนี่ย เธอก็กำลังมัวแต่มองอย่างอื่นอยู่ใช่ไหมแต่ว่าอยู่ๆค่ะกวางเรนเดียร์ตัวนั้นค่ะ อยู่ๆมันก็วูบนะ คล้ายๆกับว่าลมมันอ่อนไปเองซะอย่างนั้นนะคะ โอ้ยจังหวะแบบว่าพี่ซูค่ะ อยู่ตรงนั้นพอดีเลยนะ นานๆทีค่ะจะเห็นเธอสะดุ้งตกใจแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม จังหวะมันตึงโป๊ะมากๆเลยค่ะ ก็ไม่ได้มีการเตรียมกันมาก่อนเนาะ ในคลิปค่ะ เธอก็มีการตามหาชิงช้าสวรรค์ค่ะ ซึ่งก็เหมือนกับเป็นแลนด์มาร์กนะคะ พอเจอแล้วก็ดีใจใหญ่เลยค่ะ ได้ขึ้นไปนั่งอยู่บนนั้นด้วยนะคะ และก็ปิดท้ายค่ะ พี่จีซูก็มีการแซวตัวเองนะคะ บอกว่าเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์เลยเนาะ เธอค่ะมีการมาอวดนะว่าได้ชูโรสขนมโปรดของเธอ แล้วก็มีการสอนวิธีกินอีกด้วยค่ะ โดยบอกว่าต้องเอาไป dip กับช็อกโกแลตแบบนี้นะ มันถึงจะอร่อยค่ะ ก็เป็น vlog ล่าสุดของพี่จีซูนะคะ คุณผู้ชมได้ดูแล้วหรือยัง ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆของสาวๆแบล็คพิงค์มาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า